โอกาสนี้นะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่ใหญ่ของเฮานะครับ ลูกผู้ชายคนนี้ครับ อุดมอินคำนะครับ นายกห้าสมัยขวัญใจพี่น้องตำบลแม่คือนะครับ
ท่านสต ธีรสารเดชปัญญา กับเรียนพ่อแม่พี่น้องครับโดยเฉพาะแกนนำ เพื่อไทยและก็พี่น้อง ผู้นำชุมชน ในตำบลแม่คือ วันนี้พี่น้องอาจจะจะคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นงานอะไรอย่างและมันเป็นอย่างไร ก็ กลับเรียนนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า สืบเนื่องมาจาก เขตสอง อย่างตะกี้ท่านสทธีรสารได้อู้ไปแล้วว่า ดอยสะเก็ดเฮาเป็นความโชคดีนะครับประชากรเฮา เพิ่ม แล้วเฮาจะได้สอจอเนี่ยสองคน ก็คือสองเขต เขตหนึ่งและเขตสอง กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อผมมีอุบัติเหตุทางการเมือง เฮาก็ได้หารือแกนนำใน ในเขตนี้และก็ ทั้งอำเภอดอยสะเก็ด ว่าเฮาควรเพื่อไทยควรจะส่งไผ ขึ้นไปเป็น สจ เขตสองดอยสะเก็ดซึ่งเขตหนึ่งเฮามีน้องน้องเอิร์ธเพื่อไทยเขตนี้ เฮาก็ได้หารือกับแกนนำโดยเฉพาะบอกว่าไอ้หมาน ก็ ทั้งหลายแหล่เนี้ย นะครับไอ้ไอ้หลาน นะครับว่าเห็นควรแล้วจะส่งรองฉลองเครื่องนันตาเนี่ย ลงแทนผม เพื่อ พรรคเพื่อไทยเราจะมีที่ยืนมีตำแหน่ง สจ เขตสอง ดังนั้นก็เป็นที่มาที่ไปวันนี้ครับเรียนเชิญท่านทั้งหลายมาพบปะสังสรรค์กัน เพื่อที่จะเปิดตัวไปทางการ ว่า รองฉลองเครื่องนันตาเป็นรองนายกและเป็นแกนนำเพื่อไทยมาตั้งแต่ ไทยรักไทย พลังประชาชนไอ้อย่างที่ผ่านมาตลอดเนี้ย เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเลือด ตั้งแต่ พลังประชาชนมาเนี่ย ทุกคนฟันธง แล้วก็สนับสนุนคือ คุณฉลองเครื่องนันตาเป็น ลงสจป่าลางสง่าบ้าน มาเหนียวแน่น ฮบสันบุเลยเนี่ย ฮบสันบุเลยเนี่ยฮบสันบุเลยมันนักขนาด
คิดไม่ออกบอกไม่คือ อันนี้เป็นเป็นส่วนที่ผม ทำมาตลอดกับพี่น้องชาวบ้านผมเนี่ยจะเป็นท่อประปาอันเล็กๆเพื่อไปเชื่อม ถังประปาใหญ่ๆที่อยู่จังหวัด Chiang Mai เพื่อจะลำเลียงลำเลียงงบประมาณเข้ามาสู่ชุมชนเจ็ดตำบลนี่ ผมจะไปเริ่มเรียงเรื่องงบประมาณเข้ามาสู่เจ็ดตำบลของเขตสอง ดังนั้นวันนี้ขอให้พี่น้อง อ่าที่มาร่วมงานวันนี้ คือเชื่อมั่นในตัวผมเด้อถ้าผมทำแล้ว ถ้าผมได้สู้แล้วผมสู้ตายคนคนนี้ครับ คนที่ชื่อฉลองมายอมก้านไว้ครับ ดังนั้นวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับบอกว่าแกนนำเนาะบอกว่านายกบอกว่าผู้ใหญ่ใจดี วันนี้นายกยังไม่ได้เอ่ยนามหมาล่า หมูฮอกกินนี้นายกดูแล ก๋วยเตี๋ยวทิศดำนายกนายกดูแล